ยอด EP ที่เยอะสุด
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ผมพีทวันนี้เรามาต่อกันเลยที่ฝามาครับเดี๋ยวต่อจากเมื่อคืนนะครับ
เรียสร้างขนาด เรายังไม่ต้อง
หรือว่า EP ที่เราได้ทำการสร้างบ้านส่วนตอนนี้บ้านเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะโล่งหน่อยเพราะยังไม่ได้ย้ายของเข้ามา
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวผมว่านะเราควรที่จะมาสร้างไอ้ตรงนี้ต่อแหละแต่ว่าผมว่าเรา
ส่วน EP นี้อ่ะ ยังไม่ย้ายของครับย้ายของเดี๋ยวผมจะ
ต้องมาทำทางขึ้นแล้วแหละ
ค่อยจัดการแต่ตอนนี้
แต่ว่าก่อนที่เราจะทำทางขึ้นเรา
ลงถ้ำหาแร่หาเหล็กกันดีกว่าครับผม
หลาน
แล้วก็ตอนนี้เราได้บอสมาเพิ่มนะหลังจากที่เราไปดูบอสในถ้ำเกือบได้เป็นบ้านเพิ่มแล้วนะ
สิ่งที่จะเป็นน่าจะ pickaxe อย่างเดียวนะครับ ใกล้ๆบ้านครับเอาไปแค่เดียวพอ
เอ
<laughs>
อ โดโด้เกือบไม่มีที่อยู่แล้ว
โอเค เอ้ยถ่านไปต่อวะ
โดโด้แบบเกือบได้เป็นแบบ
เนี่ยพวกเหล็กเนี่ยจะเป็น
ผู้ไร้บ้าน
นี่ไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราคราฟก่อนเลยแล้วกัน
เราขุดเหล็กไป
พี่เอาไอ้ตัวนี้ลากเข้ากรง
ตัวอะไร
ไอ
ขุดไปขุดไป
้ หนามหลังอะ หนามบนหลังอะมันออกไปตัวหนึ่งอะ
ใช่เหรอ
แหลก
เออ
yes เค
จริงจัง
กรงพังตั้งแต่ EP ก่อนละ
ดีนะอันนี้ไม่หาย
โอ้ตายแล้วเมาที่ลากกับพี่
แต่ให้ไปก่อนนะเออให้ไปก่อนหน้านั้นละ
เนี่ย ปึ๊บ ได้จริงมาแล้ว
เมาที่ลากก่อน
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่เดิม
เฮ้ยโอเค
ฮะ
ที่เดิมกูอยู่ไหนแล้วกูสร้างอยู่
เราได้ที่
อ๋อโอเคนึกว่าอยู่ในบ้านี
ร ฟอสซิลละ
ไม่ นี่ทุกคน
ทำไม
กูทำ
เราขุดพวก
เอ๊ะ
แร่เหล็กไปด้วยครับ
มัน ไม่ได้เรื่องเลยแน่
เอาจริงๆบ้านเราก็เหมือนรวยเหล็กแล้วล่ะแต่ก็ยังจะขุดไปอีก
มึงปล่อยให้ไดโนเสาร์อดข้าวอดน้ำนั่นแหละ
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ตรงนี้เป็นลาวา
มันตั้งนานแล้วมาไหนไหนเอามา เออเดี๋ยวมันเอ้ยมันนอนอยู่นี่หว่าไม่เป็นไร
มีทาง
โอ้
ไม่
เฮ้ย
ก็นี่ไงเชือกตรงนี้
ถ้าตกไปมีของหมดตัว
คนละอัน
นี่ทุกคนเราจะมาทำกระจกนะครับผม
เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งนึงครับ
ขึ้นมา
ระวังนะมี skeleton รอยิงพี่อยู่
เจ้ย
ชึบนี่กระจกใส่ไป
นี่ไง แถวนี้ดีจริงๆเลยอ่ะ
ชึบ เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
เฮ้ย
ใส่ดินแล้วดินก็ลืมเอามาโอ้โหดิเทียด
กระดูกไดโนเสาร์อะไรมา ไม่รู้อะ
ดินลืมเอาออกมาด้วยเดี๋ยวนะเอาดิน
เฮ้ยดินก็อยู่ตรงนั้นไงไอ
โอเคไปทางทะลุครับ
ตัวสามเขาไง
เดี๋ยวนะเอานี้เก็บก่อน
จะเอ
ดีซีดอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ได้ดาบ
อะไร
เรา นี่รู้
เราขึ้นไปก่อนเลย
ไม่รู้มันต้องให้เช้าก่อน
โอ้ย
ไม่งั้นมันไม่ยืน
อ่ะขึ้นไปไม่ได้งั้น teleport แป๊บ
ตายเหอะอ่ะกินไปก่อนแล้วกัน
โอ้
เอาเหล็กมา2ก้อน4ก้อน
นี่ทุกคน
1 2 3 4
เดี๋ยวว่าผมอัด EP นี้เสร็จใช่ไหมทุกคน
อ่ะ
ผมก็ควรต้องไปกินข้าวแล้วแหละ
โอเค
เพราะตอนนี้ปวดท้องมากเลย
ปึ๊บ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 
ปวดท้องคืออะไรวะ
ใช่มันแบบเหมือนท้องมันว่างอ่ะแล้วมันปวดหัวหน่อย
อ๋อ
นี่เรียบร้อยยังเท่ว่ะ โถ่เอ้ย
เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยไง
เดี๋ยวนะคุณทอง
รีอันนี้
เอาที่ถามคุณทองแล้วเหรอทุกคนนะ
มันรีได้ปะไม่รู้อะ
มาแล้ว
รีไปก่อน
โอ้โห ล้ำขนาดว่ะ แล้วนี่ต้องมาตรงนี้อ่ะโอเคเราจะมาวางกล่องไว้
อารมณ์ท้อง
อ้าว
สักแบบ2กล่องนะฮะ
นึกว่าไดโนเสาร์
ทำไม ยังไม่นอนนะ
อย่างนี้
ออกมานี่
ก็ใช้เครื่องนี้
ว่า
ทำไปอย่างนี้
ต้นนี้มันไม่
โอ้โห
เราก็จะสามารถล้างฟอสซิล
เดี๋ยวเราคราฟนี้ดีกว่า
ตามใจของเราเลยทีนี้
นี่
โอเคเราน่าจะให้อาหารทุกกรงแล้วนะ
อันเนอร์
เอามาเป็นไฟแอป
จะเฟี้ยว
โถ่เอ้ย
นี่แค่นี้เราก็
ไปลงท่ามาต่อเฮ้ยจะเก็บของก่อน
เท่แล้ว แค่นี้ก็สวยแล้ว
คนอาจจะทักท้วงว่า
เหล็กเผาไป
พี่ กระเป๋าล่ะ
กระเป๋าคืออะไรทุกคนไม่รู้จัก
คืออะไรอ่ะ
เก็บพวกของอะไรที่ไม่จำเป็นไปก่อน
กระเป๋าสวยมากนะทุกคน ลืมไปแล้วครับ
แล้วเราไปลงถ้ำกันต่อฮะ
ว่าจะทำกระเป๋าตอนนี้ลืมไปแล้ว แล้วก็ยังไม่คิดจะทำด้วยตอนนี้กระเป๋า
คลิป
ใช่
เดี๋ยวไม่ค่ะไม่ใช่ไปครับคุณ
จริงๆใช้เยอะมาก
บิ๊ก
รำคาญ
โปเกมอนอยู่ในนะครับลงแน่นอนครับวันนี้
จบปัญหาที่ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวนะ
2 คลิป
จบปัญหาอะไรง่ายๆ
ส่วนไมค์ครับเสาร์
ดู
แค่เนี้ย
อาจจะ2คลิปเหมือนกันแต่ว่า
แค่หนัง
ต้องขอดูก่อนนะครับว่า
หนังกระต่าย ไปตายเถอะ
จะขี้เกียจไหม
คือแค่หนังกระแตคือมันเยอะมากเลยตอนนี้ แต่ว่าเรา
เออ
พอผมอัดคลิปนี้เสร็จลงไปผมก็จะไป
ถ้าเราจะหา ได้แต่ตอนนี้เรายังก่อน
อัดอยู่ในต่อเลยครับ
เราขี้เกียจอยู่เดี๋ยวเราขอมาทำไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเพราะว่างานเรามันเยอะ
ผมก็ขี้เกียจตัดเลยครับ
เออไอหนัง
มากทุกคน
tier 2เนี่ย
ส่วนอยู่ไหนก็รอดูเลยครับว่า2 ตัว
ต้องทำมาจากหนังกระต่าย tier 1
ที่จะรีวิวในครั้งนี้มันเป็นตัวอะไร
มันลำบาก
อันนี้เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะเพิ่งตื่นฮะ
แล้วเราต้องเลี้ยงกระต่ายด้วย
ไอ้มันลำบากแล้วมันลำบากมากเลยตอนนี้
ผมว่าขุดดิกลงไปดีกว่า
เอ้าทำไมมันมาตีผม
มีโอกาสเจอมากกว่า
ตอนแรกเห็น
เดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วตอนนี้
ตรงนี้ผมว่าเราต้องอุดหน่อยเพราะว่ามันเป็นตรงพื้นที่ที่ เดี๋ยวนะ
ขุดเลยยาวๆเลย
ถ้าเราขุดมันจะทะลุแน่นอน ไม่มัน smooth อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าพี่ขุดปุ๊บมัน
อ๋อ
ทะลุแน่ๆ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ป่ะ
อ้าวโอเคเรียบร้อยทุกคนนี่เก็บไว้
มองไม่เห็นละ
สัญลักษณ์หน่อยนะ
ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวแบบว่า
ปึ๊บเอ้ยจะ
หลงหาทางเข้าไม่เจอ
ไม่เดี๋ยวพี่ตกแต่งเองเรื่องนี้
โอเคโอเค
โอเคต่อไปครับผมเรากำลังที่จะมาทำ
ขุดไป
หีบสมบัติ หีบสมบัติเยอะๆ
ทางกล่อง ซึ่งไม้เรานี่มีเต็มบ้านเต็มเมือง
แป๊บหนึ่งกำลังคิดอยู่ ว่าจะเอาไว้ตรงไหน
โอเบสล็อกละ
ไม่มันไม่ควรอยู่ตรงนี้ มันควรขยับมาหน่อย ไม้เราแบบมีล้นอะล้นเหลือเฟือ ล้นเหลือเฟือ ไม้คือแบบมีเยอะเกิน
อ่ะ
ตุ้ม14 อันจบ สร้างมันขึ้นมาเยอะทุกคน สร้างมันขึ้นมา
เหมือน
สร้างมันขึ้นมา
พวกเบสล็อกนะครับจะเจอเยอะฝ่า
ขนาดนี้เลย โอ้โห
เราต้องมาใช้เอาไว้เก็บแร่เก็บ
อันนี้เราจะมาเก็บมั่วๆ
ฟอสซิล
เบสล็อกมีดินด้วย
เลยนะครับผม ที่เหลือก็ให้น้องไทม์เขามาเป็นคน เลี้ยงเรา ส่วนเราเน้นเก็บมั่วไว้ก่อน เป็นอะไร บ้าเนี่ย
creeper มันจะระเบิดตัวโตแล้วเมื่อกี้
โอ้โหนี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
เราไปอีกด้านครับเอา
ไม่เอาไม่ได้ดีวะกล่องไม่อยู่หน้า
อีกด้านเอา
เออนึง
เค
ส่งไป
หินเราน่าจะได้แล้วนะ
มันคือ
พี่จะเอาหินไปทำอะไรวะ
หินอะไร
หินเรียบเนี่ย
เอามาเถอะนะ
เยอะ โอ้โห
มาเถอะนา
ไปทางไหนก็
เอามาเถอะ
คุณไปทางไหนก็ตันหมดเลย
โอเคกำลังเอาไปให้
เดี๋ยวพี่สร้างเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้เหรอนะผมว่าเราควรที่
ไม่เอาจะอะ
ผมหิน
ลงมาขนาดนี้ยังเจออีกอะเนี่ย
กำลังคิดอยู่ไปนึง
ผมมีโปรเจกต์ที่แบบว่าจะทำแบบ
ถ้าพี่แกแตกเราพอ
ทำอะไร
เครื่องส่ง
ไม่น่าพูดเลย
ทั่วโลกอะไรเงี้ย
เอางี้ ทำอ่ะไม่ว่าหรอก ไม่ถ้าทำอ่ะไม่ว่าหรอกแต่มันต้องไม่ใช่ของกูไง
ขี้เกียจ
อุปกรณ์อ่ะถ้ามึงจะทำอ่ะเหล็กอ่ะมันต้องไม่ใช่ของกูมึงต้องหาเองคนเดียวไง
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าไปเอาเหล็กคนอื่นเขาไปนั่งทำโหน่า
หาเองเลยนะเว้ย
โอ้ย
เกลียด
เฮ้ยนั่นผมก็ให้เหล็กผมไปนะเว้ยนั่นน่ะ
เอาโถ ไม่ไงคือ
ดวน
ไอ้เหล็กมามันก็มาสร้างประโยชน์ไงแต่มึงเนี่ย
โอ้โอ้ เกลือ เหมือนลูกกระชาง่ายๆเลย
สร้าง ทั่วประเทศ มึงบ้าเลย คิดว่าเป็นเคอรี่เหรอ
ดูทรงต้องไปฟาร์มนอกคลิป
ได้เลยอ่ะส่งไป
แล้วฝ่าจะได้แต่ละอัน ดูทรง
ส่งไปตาม
คือแบบ
กูตาย
บ้านไง
มันใหญ่ไหม
คือเราจะได้ไม่ต้องวิ่งมาหากันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคทุกคนอันนี้ก็
โป๊ะ โอ้โห
ประมาณนี้ก่อน ให้เพิ่มเติมไปละ
ไปเก็บเก็บเก็บ
หมดละหิน
เดี๋ยวนะ ไอ้เครื่องตรงนี้เราต้องมาใส่อย่างนี้ไว้เลย
เฮ้ยอันนี้มันกระดูกที่เราเจอ
เอ๊ะแล้วมีอะไรอีกนะแคคตัสได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
บอกว่า ของเราเจอ เนี่ย
ได้มา6โอ้เยี่ยมผลการผลิตที่ดี
อ้าว
ม
เยี่ยมมากี
ครับเป็นเครื่องนี้เพิ่มยังไง
อ๋อใช่เหรอมันไม่ได้ไดโนเสาร์หรอ
ยังไม่ได้เลยกำลัง
อ๋อได้นี่ไง
นี่บอกเลยว่า
จะ
ใช่อ๋อมันเป็น
สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าถ้าพี่เว็บหน่อยไม่ได้พูดหรือเงียบไปพี่
กระดูกตัวนี้เหรอเนี่ย
sorry เลย
ได้พืชพันธุ์อะไรมาเนี่ย
เอาน้ำมัน
ตอนนี้ หิว <laughs> หิว
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว
อันนี้มันทำอะไรวะเนี่ย
หิวข้าวมากตอนนี้ ต้องโดบพาราแล้วแหละตอนนี้ <coughs> พาราต้องมาก่อน
แป๊บนึงนะทุกคน
เอา
โอเค
ไข่มาฟักที่นี่ยังอ่ะ
กลับมาแล้วมีคนมาเรียก
ตอนนี้ยัง
เก็บของกันตอนนี้
ไม่ได้มาฟักเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแต่ว่าในอนาคตเอามาแน่เดี๋ยวผมว่าเรา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไปก่อนแล้วกัน
เอาอันนี้ออกมาเอาอันนี้ออกมาเอาอัน
ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปลดทีหลัง
แล้วไอ้เครื่องฟักไข่ล่ะ
นี้ออกมา
เครื่องฟักไข่
อันนี้มึงยังไม่เห็นเลยเนี่ย ยังไม่เห็นไปแล้ว
คว้าไป
เข้ามาดูเอาเองแล้วกันไม่บอกหรอกปล่อยให้งง
อ๋อ โอเคโอเคได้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 
เพราะพี่เอาวางไว้ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราถ้าเราต้องการเดี๋ยวเอา
โอ้ยรู้สึกท้อมากเลยตอนนี้
เราต้องเอาวัวมาไว้ในนี้ด้วยตัวนึง
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เจอคุยอะไรเลย
น้ำไว้หนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องเอาวัวมาไว้ในนี้ด้วย
เดี๋ยวเรา
เออ
เพราะว่าเราไม่น่าจะวิ่งไปตักเอานมวัวไกลขนาดนั้น
นี่ ไม่รู้เราเซฟ
ตลอดไปไม่ใช่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้
วัวมันต้องมีมาอยู่ในนี้แล้วแหละ
เหล็ หมด
เราต้องการวัวผู้กล้าสักตัวหนึ่ง
มีเหล็กไหมพี่
มีทุกอย่างเลยนี้
โอเค
พี่เริ่มจะย้ายของมาแล้วนะ
เหล็กหมดหมดแล้ว
เพราะว่าของเรา
เดี๋ยวต้องหาหมู่บ้าน NPC แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำฟาร์มเหล็ก
โอ้โหอีกแล้วเหรอ ไม่เราหาแค่ไอ้ซอมบี้
เรา
NPC ก็พอแล้วมั้งมาทำ
คุณไป เอาเฮ้ย
เราไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
ปึ๊บปึ๊บ มืดเลยอย่างงี้
เพราะว่าเราได้ลงเหมืองเรื่อยๆอยู่แล้วไงทาง ที่พี่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเหมืองเพราะว่าเราจะได้ลงเหมืองเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะเพราะฟอสซิลมันไม่มีเครื่องปั๊มฟอสซิลไง
อืม นั่นน่ะเนาะ
เอ้า
นี่ก็ทำเป็นที่คั่นเอาไว้ทุกคน
มืดแล้วเหรอ
ไอ้โอ้อย่างเท่ว่ะ โอ้โถมันอย่างสวยเลยว่ะ โอเค ส่วนไอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องเอาไอ้นี่มา
เอา ผิด
เราก็จะใส่เข้าไป
มืดแล้วเหรอเนี่ย
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วทุกอย่างเข้ามามันก็จะอยู่ในเครื่องนี้
บรรยากาศตอนคืนก็น่ากลัว
จบ รวยแค่นั้นแหละจากนั้นเราก็จะรวย
น่ากลัวน่าใจ โหพูดไปตุ๊ดเลย
เครื่องมาส่งอีก10เครื่องครับ
สวยครับ
โอ้โห มีคนมาบีบตรงบีบแต่นี้
ส่งเครื่องนี้ไป
โอ้ยอะไรวะ
เราต้องการอยู่แล้วเดี๋ยวนะ คิดว่าอ๋อนี่ไงบล็อก
อันนั้นอันนี้บ้านเรา
ตกใจนึกว่าบล็อกหมดเลย
เอาไว้กล่องข้างบนนะ
โอเค
หินเรียบเอาก็เอาไว้
หินเรียบใช่ไหม
เดี๋ยว ผมขอแต่งคลิปขึ้นไปข้างบนเถอะเฮียคลิปแม่งนานแล้ว
หินเรียบ
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่หลังคาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่คิดมาละ
โดนแม่มดพี่น้อง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ นี่ไงมันก็จะได้ออกมาเป็นนี่ไง
เดี๋ยวเราขอลบ
ไหน
ผมขอลบดีก่อน
อ้าว เนี่ยบั๊กอีกแล้วเนี่ย
รีมูฟ
โอ้เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
มันบั๊กอีกแล้วเนี่ย
หนอนใช่ป่ะ
บั๊ก
เนี่ยมันมักบั๊กอีกแล้วเนี่ย
มันไม่
อ่ะปล่อยให้มัน
โอ้โหจะตายจะตาย
บั๊กไปแล้วกันทุกคนอย่าไปสนใจ
เนี่ย
นี่ไง
ฟอสซิล
งานแล้ว
แค่มาหยิบแล้วถอดออกใหม่ก็น่าจะได้แล้วปะ
ต้องใช้เหล็กเหรอ
อืมไม่
กูก็จะตายแล้วเนี่ย
ลอง ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัว CeraVe โลชั่นเนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าผิวเร็วมาก
ไอ้เหี้ย ไม่น่าเจอแม่มดเลย
ยิ่งทาหลังอาบน้ำนะคือซึมง่ายสุดๆทำให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้นผิวฉ่ำ glow มากทำให้ผิวชุ่มชื่นนานถึง 48 ชั่วโมง
เราเจอแม่มดนะครับแล้วเราจะตายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นขอจบ EP เถอะ <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราไปรีกันก่อนเดี๋ยวเราก่อนจบคลิปเราเรียนว่าจะได้ตัวอะไร
ช่วยผิวให้ลองเลย
อยู่ไหนวะ มาทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ส่วนถ้าเกิดจบ
ผมลองแล้วผมเคยลองแล้ว
EP นี้นะครับ
อ่ะแล้วมันแค่
ผมจะไปหาแร่ละเฮียเริ่มไม่ไหวแล้วพี่น้อง
มันทำตามหน้าที่ไปเองเออ
คืออะไรวะ
ก็ปล่อย
แล้วก็ได้เหล็กมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับคลิป
ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ ผลิตเองอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็เสร็จเอง
นี้ขอจบเท่านี้เถอะไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันที่บ้านเก่าอะนะ
ขี้แตก เจอกันครับ